ที่วัดโพหนองยาว อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ นายชยันสิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประธานในพิธี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ และหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐและเอกชน นำหน่วยแพทย์ลงพื้นที่ให้บริการประชาชน โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ เพื่ออำนวยความสะดวก สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน และเพิ่มช่องทางให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการภาครัฐได้สะดวกยิ่งขึ้น ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้รับฟังปัญหาในพื้นที่ตำบลไผ่สิงห์ ซึ่งมีปัญหาในพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง ปัญหาสะพานบริเวณท้ายคลองหมู่ที่ห้า สภาพเดิมเป็นท่อลอดเหลี่ยม แต่ระบายน้ำไม่ทัน สอง ปรับปรุงถนนทั้งทางหลวงชนบท และถนนทางหลวงท้องถิ่น เนื่องจากถนนชำรุด เป็นหลุมเป็นบ่อ ทำให้สัญจรไม่สะดวก อาจทำให้เกิดอันตรายได้ และจากนั้นได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ยากจน มอบเงินสงเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ และผู้ไร้ที่พึ่ง และได้มอบถุงทานน้ำใจ ถุงยางชีพ ให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้